มันเวลาตึงมันเวลาขยับมันมันตึงแผลครับผม ถ้าไม่แตกมันก็คานแตกแล้วมันออกแสบออกร้อน
แสบร้อน กลางคืนนอนไม่ได้เลยนะเนาะดูแล้วว่าปวดแสบปวดร้อน เหนื่อยไหมลุง อยากให้หลับกลางคืนเพราะว่าถ้าหลับกลางคืนปุ๊บ
ป้าก็ไม่ได้นอนแกเรียกทั้งคืน
บ้างนะคุณตา มันเป็นข้างในร่องก้นเลยเหรอไม่ต้องไข่ด้วยไหม
เป็นเหมือนกัน
โอ้
แต่มันจะมันยังไม่พุทั้งก้น เคยลุกนั่งหมดเลย ถ้าไม่ทำอย่างนั้นมัน เท่าไหร่แต่มันแพงมาก
ออกแสบออกร้อนครับผม
อันนี้ขา
นั่งนานๆก็ปวดใช่ไหม
เป็นไงครับคุณลุงครับ
ตามมีตามเกิดเพราะเราไม่มีรายได้อะไรครับผม
อยากหายจากโรคนี้เนาะ
ครับอยากหายอยากหาย
ทรมาน
ทรมานมากครับผม มันนอนไม่ได้มันหายใจไม่เต็มที่ถ้าหน้ามืดมาตัวมันหมุนติ้วเรารีบนั่งเลยถ้าไม่นั่งก็ล้มนะครับผม ตรงไหนเรานั่งนั่งนั่นเลยถ้ามันมันหมุนเวียวติ้วขึ้นมาแล้วรีบนั่งเลย งั้นล้มหัวนอกนอก
ห้ามลุกไปเองนะ
ครับผม
ป้านั่นแหละ
หัวเข่านี่ก็ใส่เทียมหมดแล้วจ้าในบ้าน
แล้ว
ผมทำอะไรไม่ได้ใช้
แล้วอันนี้รถล้มเหรอ
รถไปนั่งรถทัวร์ตั้งแต่อายุยี่สิบห้าเกิดอุบัติเหตุที่
ไงเพิ่มไม่หายเถอะครับผม ผมจะไม่ลืมพระคุณนะครับ ที่เมตตาคนยากจนอย่างผมนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
โอ้โหมันแตกอย่างเดียว
ขอบพระคุณครับที่มาดูแลนะครับผม ขอบคุณมากครับ
คุณลุงครับเราลองเล่าในเรื่องของอาการของลุงให้ฟังหน่อยว่าเอ่อโรคเนี้ยเป็นมากี่ปีแล้วแล้วมันทรมานยังไงบ้างครับ
มันก็ ตอนแรกมันก็ไม่ทรมานนะครับผมมันไม่เป็นกำเริบขนาดนี้กินยาแล้วมันผื่นๆเหมือนคลายผื่นฝดมันก็ยุบกินยามันก็หาย มันเป็นหนักช่วงผมขาดยานี่แหละครับมาอยู่บ้านนี่นะครับไม่ได้ใช้ประกันสังคมนี่แหละครับ
อืม
ก็เลยเป็นหนักขนาดนี้ครับผม
หมายถึงว่าขาดยาอะไรฮะ
ขาดยาโรงพยาบาลราชวิถีครับผม
โอ้ปกติจะต้องไปที่โรงพยาบาลราชวิถี
ผมรักษาราชวิถี